ค่ะขอขอบคุณนะคะ คุณแม่นกมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาเอ็นดูนะคะ ป้อนผลไม้นะคะออเดอร์นะคะผลไม้ให้ครอบครัวน้องปุ๋ยนะคะ วันนี้แม่ควานก็นะคะพาพ่อควานไปหาหมอเนื่องจากพ่อควานนะคะไม่สบายกระทันหันนะคะ ขอขอบคุณคุณแม่นกมากๆเลยที่เมตตานะคะห้าร้อยคะแนนนะแม่ควานขออนุญาตป้อนสิบห้าตะกร้านะคะ ขอให้คุณแม่นกมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ประกอบกิจการงานสิ่งใดขอให้ท่านร่ำร่ำรวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ท่านจะเดินทางไปไหนมาไหนขอให้คุณแม่แคล้วคลาดปลอดภัยขอบคุณประกำช้างจุปกปักรักษานะคะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่จ๋าขอบคุณค่ะ
คุณแม่จ๋าสิบห้าตะกร้าค่ะ สองค่ะ สี่ค่ะ หกค่ะ แปดค่ะ สิบค่ะ สองค่ะ สิบสามสิบสี่ค่ะ สิบห้าค่ะ คุณแม่ควานขออนุญาตนะคะไปป้อนคุณยายโมแลก่อนนะคุณแม่
ป้อนน้องปุ๋ยนะคะ คุณแม่ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปป้อนคุณยายขวัญนะคะคุณแม่ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวแม่ขวัญพาไปชมนะคุณแม่นะคะแม่ขวัญอยู่คนเดียวนะคะนะ แม่ขวัญไม่สบายเนาะนะ จะมืดนิดนึงนะคุณแม่นะ นี่ก็จะเป็น คุณยายนะคะ คุณยายโมแลนะคะ เปิดไฟให้คุณแม่เห็นก่อนเนาะนะ คุณยายโมแลได้ทานผลไม้ของคุณแม่แล้วนะ ทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะ เดี๋ยวเราไปป้อน เดี๋ยวเราไปดู <laughs> พี่ดำนะคะดูพี่ดำมาตาม พนักงานต้อนรับนะคะคุณแม่ นะคะเดี๋ยวไป ดูพี่ปุ๋ยนะคะ พี่ปุ๋ยได้ทานผลไม้ของคุณแม่แล้วนะ นี่นะคะ น้องปุ๋ยได้ ทานผลไม้ ของคุณแม่แล้วนะ นี่ก็จะเป็นคุณยายขวัญนะคะคุณแม่ นี่คุณยายขวัญนะคะจะมืดนิดนึงนะ นะ ขอขอบคุณคุณแม่นกมากๆเลยนะที่เมตตานะคะคุณแม่ตาอาจจะมืดนิดนึงเนาะนะแม่ขวัญกลับมาจากโรงพยาบาลก็มาป้อนผลไม้ให้คุณแม่เลยนะ อนุโมทนาบุญสาธุบุญนะคะกับคุณแม่นกมากๆนะคะคุณแม่จ๋า ขอบคุณที่เมตตาเอ็นดูนะคะนะ พอขวัญอ่า คุณหมอได้ตรวจแล้วนะแล้วก็ให้นะ ทานยาเนาะนะคะจัดยาให้นะคะแล้วก็ถ้าไม่หายดีนะคะคุณหมอนัดให้ไปตรวจเลือดนะเจาะเลือดอีกในวันพรุ่งนี้นะคะก็ขอบคุณนะคุณแม่นกมากๆเลยที่เมตตานะคะนะ ครอบครัวน้องปุ๋ยนะคะขอให้คุณแม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะคุณแม่จ๋า คิดหวังสิ่งใดสมใจปรารถนาในทุกๆอย่างนะคะเฮงๆรวยๆนะคะยิ่งๆขึ้นไปนะคะ คุณแม่จะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะขอให้คุณแม่แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ พระครูประกำช้างนะคะจงปกปักรักษานะคะคุณแม่จ๋า นะคะน้องปุ๋ยได้ทานผลไม้ของคุณแม่แล้วนะ ฝากช่องช้างน้องปุ๋ยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณแม่ด้วยนะคะขอบคุณแทนควานช้างด้วยนะคะคุณแม่จ๋า อ่านะคะก็ป้อนผลไม้ของคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะอนุโมทนาบุญสาธุบุญด้วยนะคะนะขอบคุณที่เมตตานะคะคุณแม่จ๋า กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณคุณแม่นกมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะขอขอบคุณนะคะคุณแม่ท่านไม่ประสงค์ออกนามมากๆเลยที่เมตตาเอ็นดูนะคะอาป้อนผลไม้ออเดอร์นะคะให้ครอบครัวน้องปุ๋ยเนื่องจากนะพ่อก่อนไม่ค่อยสบายนะคะขอขอบคุณคุณแม่ท่านไม่ประสงค์ออกนามมากๆเลยนะคะขอให้คุณแม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะประกอบประกอบกิจการงานสิ่งใดขอให้ท่านร่ำร่ำรวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะท่านจะเดินทางไปไหนมาไหนขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยพระครูประกำช้างจะปกปักรักษานะคะแม่ควานขออนุญาตป้อนสิบห้าตะกร้าห้าร้อยคะแนนนะคะกราบขอบพระคุณค่ะนะ ป้อนเลยนะคุณแม่จ๋า
หนึ่งสองค่ะ สามสี่ค่ะ ห้าหกค่ะ เจ็ดแปดค่ะ เก้าสิบค่ะ สิบเอ็ดสิบสองค่ะ สิบสามสิบสี่นะคะ สิบห้าค่ะ
ขอบคุณนะคะขออนุญาตป้อน ป้อนน้องปุ๋ยนะคะ
แป๊บเดียวคุณหมอเลยยาย่า หมดแล้วเหลืออีกหน่อยเดียวเดี๋ยวจะป้อนคุณยายขวัญ
นะคะนะคะ
ขอบคุณค่ะนะปีดำดีใจมากๆเลย
นะคะ เดี๋ยวเราไปส่ง คุณยายมืดนิดนึงเนาะคุณแม่จ๋า มาก็ กี่ทุ่มแล้วเนาะนะเห็นคุณยายไหมเนาะคุณแม่ จะมืดนิดนึงนะคะ คุณยายได้ทานผลไม้ของคุณแม่ท่านไม่ประสงค์ออกนามแล้วนะเดี๋ยวเราไปดู นะ ยาย ไปดู นะคุณน้องปุ๋ยนะคะ น้องปุ๋ยได้ทานผลไม้ของคุณแม่ท่านไม่ประสงค์ออกนามแล้วนะคะคุณแม่จ๋า มืดนิดนึงนะคะนะ เดี๋ยวเราไปดู ก็
ไปดูคุณยายขวัญกันเนาะนะคะ คุณยายขวัญได้ทานผลไม้ของคุณแม่แล้วนะคะคุณแม่จ้านะ ขอบคุณคุณแม่ที่เมตตาเอ็นดูนะคะนะ สามสาวได้ทานผลไม้ของคุณแม่แล้วนะกราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะขอบคุณแทนพ่อขวัญด้วยนะคะนะ ขอขอบคุณคุณแม่ท่านไม่ประสงค์ออกนามมากๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะนะ ขอให้คุณแม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณแม่จ๋า สามสาวได้ทานผลไม้ของคุณแม่แล้วนะ ทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะ สามสาวได้ทานแล้วนะ ขอบคุณนะคะแทนพ่อควานด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า สาธุบุญอนุโมทนาบุญสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ